ขอเจริญพรสบายดี ก็คือมื้อนี้แม่นน่ะนะ อนามัยแล้วก็ เอาปูนมาเทใส่ เอาปูนมาเทใส่บนมันเป็นขุม ก็คืออ่าอยู่เดินวัดแล้วมันสิเป็นน่ะนะคอนกรีตเป็นน่ะปูนหมด เป็นซีเมนต์หมดแต่ว่าซีเมนต์ในการเทพื้นแต่ก่อนน่ะมันหลายฟ้าหลายปีไปแล้วมันมีบางบ่อนมันแตกมีบางบ่อนมันลุก มื้อนี้ก็เลยอ่ะนะหลังจากฝนมันเซาตกแล้ววันนี้ก็เลย ก็เลยมาอนามัยแล้วก็ผสมปูนมาเทพื้นใส่ทางหลัง เทพื้นทางหลังจริงๆแล้วเพราะว่ามันเป็นประตูโขงซึ่งกับประตูโขงมันเป็นทางเที่ยว มันจะเป็นทางเที่ยวของรถแล้วก็มันเป็นทางเที่ยวของนักท่องเที่ยวเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ทางในนี่ มื้อนี้ก็แม่นได้มีการผสมปูนมา มาใส่บ่อที่มันแตกเพราะว่าเพราะว่าเทตะกี้มันก็ บ่หนามันแตกมันหยังมีบางบ่อนมันแตกมันหยังก็เลย ก็เลยก็เลยได้มีการนะนะ ผสมปูนแล้วก็ปูนมาเทใหม่ ซึ่งว่าเป็นอะไรก็ลองติดตามมาเลยเพราะว่าครูบาก็ลองเฮ็ดอัดคลิปวิดีโอเบิ่งเลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ ทีนี้ก็แม่น สำหรับครูบาอะไรแม่นอ่าเป็นคนปรับ เพราะว่าเอาเอาปูนทอกลงไปใส่อันบอลมันแตกแล้วครูบาอะไรเป็นคนปรับ ไอ้โจน่ะเป็นคนซุกล้อแล้วก็มีหลายแผนกหลายภาคส่วน มันสิมีอันน่ะผู้ปรับแล้วก็ผู้ผสมปูนแล้วก็ผู้ซุกล้อ ส่วนตัวครูบาเองน่ะเป็นผู้ปัด เพราะว่าบ่อนใดมันแตกบ่อนใดมันอันนั้นแหละ ปัดก่อนปัดแล้วก็งัดเอาขี้ดินตัวที่มันแตกขึ้นมาแล้วจึง แล้วจึงเอาปูนมาผสม ส่วนว่าจะน้อยก็เป็นปัดน้ำคูบาอยู่ข้างหน้าเนี่ย เพราะว่ามื้อนี้เดี๋ยวฝนตกหลังจากฝนยากตกว่าสิแต่เช้าพุ่นน่ะแต่ว่ามื้อนี้ฝนตกก็เลยสามโมงแลงจังได้เฮ็ด เดี๋ยวนี้ก็แม่นได้อะนะ ตั้งแต่ชุดประตูโค้งบูเทมาเลย เพราะว่ามันเป็นคุมคุมบ่หลายคุมน้อยๆคุมประมาณน่ะนะยี่สิบเซนสี่สิบเซนที่จะคุมบ่หลาย ก็เลยเทมาส่วนว่าอยู่ทางหลังนะสิเป็นอาณาครูบาคำตัด ทางหลังนะสิเป็นครูบาคำตัดเพราะว่าครูบาคำตัดนะเพิ่นมีความเชี่ยวชาญทางด้านการ
สร้างสร้างตัวสร้างเองไงวะ
ทางด้านการผสมปูนเพราะว่าเทคนิคในการจับเกียงจับหยังของเพิ่นนี่ถือว่ามีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ ส่วนว่าจัวสร้างทางหลังก็มีความเชี่ยวชาญคือกัน แต่ส่วนว่าส่วนตัวเขาน้อยเองนะแม่นนะนะ
เด็กฝึกงาน
เป็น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 มือสมัครเล่นฝึกงานมาเพิ่น ส่วนว่าเชี่ยวชาญแท้ก็แม่น บรรดาอาจารย์ยืนทางหลังเลยเป็นนักเชี่ยวชาญตัวนั้นส่วนส่วนว่าเขาน้อยเป็นเป็นมือสมัครเล่น
เป็นยังนี่ดู
ตอนนี้แม่นโจคูบาเขากำลังอันน่ะเทแบบดุเดือดเลย เพราะว่าเริ่มเทตั้งแต่ประตูโค้งทางหลังพุ่นละ ตั้งแต่ประตูโค้งยาวๆพุ่น ก็คือเดี๋ยวนี้นะแม่นกำลังกำลังเทมาฮอดประตูโค้งสุดท้ายแล้วประตูโค้งอยู่ทางหน้านี่ ก็ถือว่ามื้อนี้แหละเป็นมื้อวันอาทิตย์เป็นมื้อวันอาทิตย์แต่ฝนตก ฝนตกแล้วลมแล้วมีลมแล้วมันหนาวอากาศมันเย็นไหมอันนั้นองศาก็ประมาณสิบห้าองศาไหมอากาศเย็นหนาวๆแต่ว่าเฮ็ดเวียกแล้วนี่ก็จักจักจักสิมีองค์ใดอาบน้ำองค์ใดบ่อาบน้ำเนี่ย ก็ยังพิจารณาอยู่เลยนี่ นี่อยู่อยู่ทางหลังครูบาเลยนี่ เอาก็คือว่าขอบใจเด้อที่ว่ารับชมคลิปวิดีโอครูบาจนจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าว่ามักวิดีโอของครูบา ขอเจริญพร